สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับในงวดที่แล้วเนี่ยก็ยินดีด้วยเนาะสลับในสูตร3ตัวลงงวดแรกนะฮะลงงวดแรกนะครับก็นั่นแหละนะฮะหลายๆสูตรที่ผมทำเนี่ยลงงวดแรกมักจะเข้านะแล้วก็งวดที่2นี่มักจะไม่เข้านะครับอ่ะตัดเข้าในที่15นะครับก็เกือบเข้า3ตัวแล้วนะก็ในชุดเน้นๆนะครับที่ผมฟันให้สำหรับ FC ตัวยงนะเน้นๆ3คู่เจาะ15ตรงๆอ่ะตัวเจาะก็เข้าอีกแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเราเสียดายรูดวิ่งฟัน7ไม่มาเลยนะครับ7นี่ก็ไปออกข้างหน้าเนาะไปออกข้างหน้า6ตัวนะมันออก744นะฮะอ่ะมาดูนะครับของในสูตร3ตัวนะมาดูในสูตรนี้ด้วยนะลงงวดที่2นะครับเนาะอ่ะผลแล้วก็จะมาดูในสูตรเก่าด้วยนะครับทั้ง3สูตรเลยนะครับสูตร473สูตร284แล้วก็ในที่ในสูตรนะครับ192นะนี่ก็มีสูตร473นะตัดเข้า44เนาะ เดี๋ยวได้ดูกันนะครับมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะลงงวดแรกนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะยังดีที่ยังมาในที่ในบนอยู่ออกไปในที่ใน4 4 1 5เนาะ ในสรุป3ตัวก็เข้าเนาะ3ตัวผมให้ไป4 5 1นะใน3ตัวนะครับในชุดสรุป ก็มานะครับในที่ ตัดเข้า15เนาะ ก็มีเด่น4อยู่เนาะแต่เสียดายมัน ไม่ได้ออกในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับก็มาที่ใน15นะครับนี่ถ้านำไปจับก็ตรงๆ ก็ยินดีด้วยนะฮะส่วนต่อไปนะครับในล่าสุด นำมาต่อนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมาเนาะก็จะเป็นในที่ใน7 7 4 4 4 1 5เนาะ งวดวันพระไม่ออกเบิ้ลนะมาออกหลังวันพระ งวดก่อนออก52รอบนี้ออก15เนาะ เลขมันออกใกล้เคียงกันนะช่วงหลังๆนี้ครับหวยลาว งวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ขอให้ถูกด้วยกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะฮะลงงวดที่2สูตร3ตัวนะครับหาในหลักร้อยนะนำในหลักหมื่น คูณด้วย5นะครับพันคูณด้วย500คูณด้วย9แล้วก็หน่วยคูณด้วย9 4 5เป็น20 4 5 20 4 9เป็น36 5 9เป็น45 6บวก5เป็น11นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น2ส่วนในที่ในหลัก10หลัก10เนี่ยฮะก็จะนำในหลักแสนคูณด้วย3กับ5นะครับแล้วก็หลักพันคูณด้วย5หลักร้อยนะครับดึงลงมาก็คือ4นะฮะแล้วก็คูณด้วย9หลัก10คูณ5หลักหน่วยก็จะคูณด้วย6นะครับ73เป็น21นะครับ75เป็น35 45เป็น20นะ4ก็ดึงลงมานะหลักร้อย นะครับ49เป็น36 1 5 ได้ 5 6 5 เป็น 30 จะบวกกันทั้งหมดนี้นะฮะ4บวกกันกับ6ก็จะเป็น10นะ5บวก5ก็จะเป็น10เหลือ1ตรงนี้ตัวเดียวนะฮะก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะได้2ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยก็จะนำในที่ในหลัก แสหลักหมื่นนะคูณด้วย4 5แล้วก็8 9นะครับหลักพันคูณด้วย8หลัก10คูณด้วย5หลักหน่วยดึงลงมาด้วยแล้วก็คูณด้วยเลขคงที่5 4คูณ4 4นะฮะ4 4เป็น16 4 5 20 4คูณ8เป็น32 4 9นะฮะเป็น36 4คูณ8เป็น32 1 5ได้5ดึงลงมาแล้วก็5 5เป็น25อ่ะบวกกันง่ายๆก่อนเลยก็คือ5บวก5เป็น10นะครับก็จะเป็นในที่ใน6บวกกันกับ3เป็น9 9บวก6เป็น15 5บวก5เป็น10เหลือ2เพิ่มแต้มไปล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้เนาะ1 2 1 2 2 3 1 2 1 2 2 3นี่นะถ้าให้มาแบบนี้นี่มักจะเป็นเลขดับเนาะ2ให้มาทั้ง3สูตรเลยนะฮะจับ3ตัวในล่าสุดในสูตรนี้เนาะก็จะได้นะครับในที่ใน1 1 1 2 1 1 3 1 2 2 1 2 3 2 1 2 2 1 3 2 2 2นะแล้วก็2 2 3นะครับก็อย่าลืมนำไปตัด2ตัวนะไม่ว่าจะเป็น1 2หรือ1 3หรือ2 2หรือ1 1อาจจะเบิ้ลอีกหรือเปล่าในงวดนี้นะครับเนาะก็ขอให้โชคดีกับในสูตรนะฮะสูตร2 5 4นะสูตร2 5 4ลงงวดที่2หวังว่าจะตัดเข้าสักตัวแล้วกันนะครับถ้าตัดนี่ก็ตัดซื้อบนแล้วกันเพราะว่ามันมาบนแล้วมันต้องมาบนอีกนะครับเหมือนในสูตร473นี่แหละช่วงแรกที่ลงไปนะครับเข้านะฮะก็เข้าบนนะช่วงแรกที่ลง มาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับเนาะทั้ง3สูตรเลยนะสูตร473เข้าไปในที่ใน44นะตัดเข้าในที่ล่างเนาะออกไปที่ใน4 4 1 5ส่วนในล่าสุดนะฮะสูตรนี้ หลักร้อย90หลัก10 5 6หลักหน่วยเป็น0กับ1นะครับเนี่ยเหมือนในช่วงนี้เนี่ยที่ลงไปเนี่ยงวดแรกเข้านะฮะงวด2ก็เข้าบนเหมือนกันนะคล้ายๆกับในสูตร252เมื่อกี้นะเนี่ยก็อาจจะเน้นบนอีกก็ได้นะนี่แหละสูตรนี้แหละสูตรนี้ในล่าสุดเนี่ยฮะก็จับ3ตัวเนาะก็จะได้นะฮะในที่9 9 5 0 9 5 1 9 6 0 9 6 1 0 5 0 0 5 1 0 6 0 แล้วก็ 0 6 1 นะฮะสลับในสูตร 473 นะ ขอให้โชคดีกับในสูตรแรกแล้วกันนะครับ นำไปตัดด้วยนะงวดก่อนตัดเข้าล่างงวดนี้น่าจะตัดเข้าล่างอีกนั่นแหละนะครับ แต่ก็1นะ1มา2สูตรเลยเนาะต่อไปนะครับเป็นสูตร284นะฮะ ไม่เข้าเนาะ ไม่เข้ามา4งวดแล้วนะถ้างวดนี้ไม่เข้าก็ไม่ใช้แล้วเนาะในสูตรนี้นะครับสูตร284ถ้างวดนี้ไม่เข้าไม่ใช้แล้วนะครับเนี่ยเพราะว่ามันหลุดมายาวเลยแต่ช่วงมันเข้ามันก็เข้ายาวๆอยู่นะ เนี่ยแต่พอได้หลุดเลย <laughs> หลุดเยอะเลยนะครับกี่งวดแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6เนาะ6ถ้างวดนี้หลุดเป็นงวดที่7ก็ไม่ใช้แล้วเนาะเก็บไว้เดี๋ยวรอมันเข้าเดี๋ยวค่อยมาใช้อีกนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ จับ3ตัวก็จะเป็นในที่ ก็มันช่วงที่มันเข้ามันก็เข้ายาวๆเนาะช่วงที่หลุดมันก็หลุดยาวๆเหมือนกันนะครับนี่แหละเนาะสูตรหวยมีเข้ามีหลุด เข้าบ้างนะครับหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปแล้วกันเด้อนะครับ ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนนี่ก็รอติดตามในสรุปหวยนะในคลิปถัดไปนะก็งวดที่แล้วก็เข้าทั้ง15แล้วก็เข้าทั้ง3ตัว สูตรนี้เลยนะอย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับเนาะ คล้ายๆกันเลยเนาะ กลัวจะหลุดอีกนะเนี่ยนะ เนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกันกับในสูตรนี้นี่ เพราะว่าถ้ามันให้มาเหมือนกันนี่มักจะไม่เข้านะส่วนมากแต่ส่วนน้อยที่มันจะเข้านะถ้ามันชนกันแล้วนะครับส่วนน้อยนะครับ แต่ชนกันนะส่วนมากจะไม่เข้า อาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้เนาะมันอาจจะเข้าก็ได้ที่มันชนกันในวันนี้ สูตรสุดท้ายท้ายสุดนะฮะก็จะเป็นในสูตร192นะครับออกไปที่ใน4415สูตรนี้สถิติ หลุดทุกหลักเลยนะก็ครั้งล่าสุดมันก็ยังเข้าล่างอยู่เนาะ นะมันจะหลุดไม่เกิน2งวดนะนี่2งวดมา1งวดมา1งวดมาแต่ก่อนหน้านี้ก็หลุดยาวๆอยู่นะเนี่ยมันเริ่มมาแล้วนะก็หวังว่ามันจะเข้าแล้วกันนะ1มาอีกแล้วนี่เนาะ1หลายสูตรเลย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะฮะจับ3ตัวในสูตร192ก็จะเป็นในที่ใน0 0 0 6 0 0 7 0 1 6 0 1 7 106 107 116 แล้วก็ 117 นะฮะสลับในสูตรนี้ ก็อย่าลืมนะไม่ตัดแล้วกันนะครับ3ตัว ก็ครบหมดทุกสูตรแล้วนะครับก็ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามนะครับในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะสำหรับในสรุปหวยนะครับก็งวดที่แล้วนี่ก็สรุปเข้าก็เข้า3ตัวด้วยเนาะ3ตัวก็เข้า2ตัวก็เข้านะครับสำหรับในสรุปนะก็ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับหรือนะครับเข้ามาเป็น FC ตัวยงนะครับเนาะนี่คัดน้อยๆเน้นๆนะข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนี่3คู่เน้นๆ15ตรงๆนะครับก็เข้าไปรับกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ